โอ้ยปี๊ดไปเลยลำนู้น โอ้ อาหัวเรือลากจูงท่านผู้ชม ขบวนทีมงานวีระนะคะ วีระหนึ่ง ดึงมาทั้งหมดสามเรือโป๊ะจ้ะ ขนถ่านหินท่านผู้ชม ขบวนนี้ขนถ่านหินมาจากเกาะสีชังนะคะวิ่งทวนกระแสน้ำตลอดเส้นทาง ปึ๊ก <laughs> เปลี่ยนเชือกใหม่กันเป็นแถวเลยเชือกใหม่เหลืองอ่องตอง อ่าหัวเรือลากจูงดึงสามเรือโป๊ะนะคะ วิ่งทวนกระแสน้ำผ่านหน้าวัดพนัญเชิงจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เรือขบวนพวกนี้วิ่งไปอีกอำเภอหนึ่งนะคะจะไปอำเภอนครหลวง อ่าด้านหน้าเข้าโซไลท์โค้งนะคะ โอ้เรือโป๊ะลำสุดท้ายมันเวียงวืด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 โอ้โหน้ำแรงมาก อ่าเสียงควันขโมงขโมงดูเรือส่ง ท้ายนิดนึง โอ้โห โอ้โห หอนปิยะเก้าสิบห้าโคงเพงโคงเพง ดูน้ำท้ายเรือท่านผู้ชม ท้ายเรือโป๊ะนะโอ้โห น่ากลัวมาก บอกแล้วว่าเรือโป๊ะมันเหวี่ยงเห็นไหมขบวนเรือมันไม่ตรง โอ้โห ดูน้ำท่านผู้ชมให้ดูน้ำหน่อย บักมานี่อีกน่ากลัวมาก โอ้มานี่เลย แรงดันของน้ำจากเรือ อ่า เรือโป๊ะเหวี่ยงมาทางนี้ก็เหวี่ยงไปทางนู้นอีกทีนะคะ เมื่อกี้เรือตรงท้ายคนดึงเนาะ อืม ดึงไปทางซ้ายก็ต้องดึงมาทางขวานะคะเรือโป๊ะไปใกล้ตลิ่งฝั่งซ้ายมือมากเกินไป เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะท่านผู้ชมเรือไปไกลแล้วกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมมามาเป็นกำลังใจให้กับตุ้มแล้วก็พี่ๆชาวเรือนะคะ ช่วงหน้าน้ำหลากนี้ก็เดินเรือด้วยความยากลำบากนะคะ ไปแล้วนะคะ